ตอนที่ 1816 คลื่นพลังโกลาหลได้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆ อดที่จะตัวสั่นไม่ได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น หลินเทียนยังพยายามส่งเสียงออกไป เพื่อบอกให้ไปจีชีและคนอื่นๆ พุ่งหลบออกไปจากที่แห่งนี้กว่าหลายร้อยฟุต ในขณะที่คลื่นพลังโกลาหลที่กำลังพุ่งเข้ามา พวกเขาก็สามารถหลบเลี่ยงมันได้ ก่อนที่มันจะพุ่งปะทะเข้ากับภูเขาโบราณที่อยู่ด้านหลังของพวกเขา จนทำให้ภูเขาทั้งลูกกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ซึ่งก่อให้เกิดฝุ่นควนฟุ้งกระจายเต็มท้องฟ้า ทันใดนั้นกลุ่มของพวกเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นจ้องมองออกไปยังทิศทางที่คลื่นพลังพุ่งเข้ามา ซึ่งนั่นมีร่างสองร่างได้ปรากฏขึ้น เป็นชายวัยกลางคนสองคน ทั้งคู่ถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นพลังโกลาหลพร้อมกับกลิ่นอายพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เทพสวรรค์ขั้นปลาย เมื่อจ้องมองออกไปยังคนสองคนนี้จระเข้เบญจธาตุก็ได้แต่สั่นไหว พร้อมกับปากที่พึมพำออกมา ซึ่งในเวลาเดียวกัน หลิงหยุนและคนอื่นๆ ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ตัวตนที่แข็งแกร่งทั้งสองได้ปรากฏตัวขึ้น และด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขา ต่อให้รวมพลังของทุกคนในกลุ่มเข้าด้วยกัน ก็ยังไม่สามารถต้านทานบุคคลทั้งสองนี้ได้ มีเพียงท่าทีของหลินเทียนเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนไปมากนัก ก่อนจะมีประกายแสงวาบขึ้นในดวงตาของเขา ขณะที่เจ้ามองออกไปยังชายวัยกลางคนทั้งสอง เจ้าสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีของพวกเราได้ แม้จะเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอ ดีจริงๆ หนึ่งในสองตัวตนที่แข็งแกร่งได้กล่าวขึ้น ขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียนราวกับว่าพวกเขากำลังจ้องมองไปยังมดหรือแมลงไร้ค่า อย่าพูดจาไร้สาระในตอนนี้ โอรสสวรรค์ทั้ง10จากตระกูลเคออสกำลังจะมาที่นี่ในเร็วๆนี้ และก่อนหน้าที่พวกเขาจะมาถึง มนุษย์สกปรกทั้งหมดในที่แห่งนี้จะต้องถูกลบหายไป เพราะถึงอย่างไรผู้ที่สามารถครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้ มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับการบ่มเพาะ ดังนั้นพวกเราจึงมีโอกาสแม้จะเพียงน้อยนิด ก่อนที่โอรสสวรรค์ทั้ง10จะมาถึงที่นี่ อีกคนได้กล่าวขึ้นอย่างไม่แยแส นั่นจึงทำให้ชายวัยกลางคนอีกคนได้พยักหน้า ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้น พร้อมกับปรากฏฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ปกคลุมออกไปรอบทิศทาง ซึ่งในขณะเดียวกันก็เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทพร้อมกับฝ่ามือขนาดใหญ่ที่เป็นราวกับกรงขัง กดทับเข้าใส่ทางพวกหลินเทียน จนทำให้พวกเขาแทบจะไม่สามารถขยับได้ และไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาหลบหนีเลยแม้แต่น้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี้ มันก็ถึงขั้นทำให้เกล็ดทั่วทั้งตัวของจระเข้เบญจธาตุถึงกับตั้งชันขึ้น เพราะการปรากฏตัวขึ้นของตัวตนระดับเทพสวรรค์ขั้นปลายนั้น มันเกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถรับได้ เฮ้ย ถึงเวลาที่พวกเจ้าจะต้องเตรียมตัวทะลวงเข้าสู่เขตแดนเทพแท้จริงแล้ว ในเวลานี้เองจู่ๆหลินเทียนก็พูดขึ้น นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุพลันจ้องมองออกไปทางเขา เจ้าหนูจู่ๆเจ้ามาพูดถึงเรื่องบ้าอะไรกัน ใครมันจะทะลวงสู่เขตแดนเทพแท้จริงในตอนนี้ เจ้าไม่เห็นสถานการณ์ตรงหน้าของพวกเราหรือไง ตอนนี้มัน บุ้ม ในตอนนี้เองคลื่นพลังอันแข็งแกร่งได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ถึงกับทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พร้อมกับประกายแสงที่พุ่งออกจากร่างของหลินเทียน ขัดจังหวะคำพูดของจระเข้เบญจธาตุในทันที พร้อมกับกระบี่เทวะที่ค่อยๆล่องลอยออกมา ซึ่งมันถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงเจ็ดสี ซึ่งทำให้ฝ่ามือขนาดใหญ่ที่กำลังกดทับลงมา ถูกบดขยี้ไปในทันที ซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้ ท้องฟ้าถึงกับสั่นสะเทือน แผ่นดินถึงกับแตกแยก ในขณะที่มิติโดยรอบได้แต่บิดเบี้ยว ก่อนที่พวกมันจะถูกบดขยี้ นั่นมัน ไปจีฉีและคนอื่นๆถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที หลังจากเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้น ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน หลังจากที่มันจ้องมองออกไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจ นี่เจ้าสามารถเรียกมันออกมาใช้งานได้แล้วอย่างนั้นหรือ เพราะโดยปกติแล้ว หลินเทียนจะไม่สามารถเรียกใช้กระบี่เทวะในร่างกายของเขาได้ แม้ว่ามันจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากก็ตาม อย่าลืมเหลือกายหยาบของพวกมัน ไว้ให้พวกเราบ่มเพาะด้วยล่ะ ลุงจระเข้แทบจะรอโอกาสนั้นไม่ไหวแล้ว ในขณะที่มันได้แต่ถูอุ้งมือไปมา ในตอนนี้หลินเทียนได้เรียกกระบี่เทวะของเขาออกมาจากร่างกาย โดยไม่สนใจบุคคลทั้งสองที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะด้วยระดับการบ่มเพาะของหลินเทียนในปัจจุบันที่เป็นเทพแท้จริงขั้นกลาง บวกกับกระบี่เทวะ มันจึงทำให้เขาสามารถลงมือสังหารอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน และในเวลาเดียวกัน หลังจากที่บุคคลทั้งสองเห็นสิ่งที่ออกมาจากร่างกายของหลินเทียน ก็ทำให้พวกเขาได้แต่ยืนสั่นสะท้าน เพราะสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัว จากคลื่นพลังของกระบี่เทวะที่ปลดปล่อยออกมา ในขณะที่หนึ่งในพวกเขาได้แต่หลีตามองออกไป แต่อย่างไรก็ตามในช่วงวินาทีต่อมา ดวงตาของคนทั้งคู่ก็แสดงให้เห็นถึงความละโมบที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขา ดีจริงๆ นี่มันดีจริงๆ ในขณะที่พวกเขาทั้งสอง ต่างก็ลงมืออย่างพร้อมเพรียง ในขณะที่ยื่นมือขวาออกไปยังกระบี่เทวะ ที่ได้ล่องลอยออกมาจากร่างของหลินเทียน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาในตอนนี้ต่างก็มีความคิดเดียวกัน นั่นคือพวกเขาต้องการที่จะครอบครองกระบี่เทวะเล่มนี้ ในขณะที่คนทั้งสองได้ปลดปล่อยพลังระดับเทพสวรรค์ออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพื่อพยายามที่จะพุ่งออกไปคว้ากระบี่เทวะเล่มนี้ให้เร็วที่สุด ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนอดที่จะหัวเราะและเยาะเย้ยบุคคลทั้งสองนี้ไม่ได้ เพราะหลังจากที่เขาได้รับเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่ก่อนหน้านี้มา มันก็ทำให้เขาสามารถสื่อสารกับกระบี่เทวะในทะเลความรู้ของเขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นแม้ตัวตนระดับเทพสวรรค์ขั้นปลายทั้งสองจะปรากฏตัวขึ้น มันก็ทำให้เขาไม่ได้รู้สึกหวั่นกลัวเลยแม้แต่น้อย และในตอนนี้กระบี่เทวะได้ถูกเรียกออกมาอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่มันปลดปล่อยคลื่นพลังออกมา ก็สามารถทำลายการโจมตีของหนึ่งในพวกเขาได้ นั่นจึงทำให้พวกเขาเกิดความคิดที่จะช่วงชิงมันมาเป็นของตน หลังจากที่เห็นหลินเทียนเรียกมันออกมา พร้อมกันนั้น เสียงคำรามของกระบี่ได้สั่นสะเทือนออกไปโดยรอบ พร้อมๆกับพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งราวกับเป็นสายลมในฤดูใบไม้ร่วง ที่ได้กวาดทำลายทุกสรรพสิ่งโดยรอบ โดยไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ ฟุบฟุบ ในขณะที่เลือดได้สาดกระเซ็น ขณะที่ชายวัยกลางคนทั้งสอง ได้ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับโลหิตที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ นี่กระบี่เล่มนี้มัน หนี่เหยาๆที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ยังอดที่จะตัวสั่นสะท้านไม่ได้ ในขณะที่ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็ไม่ต่างกันมากนัก ในขณะที่พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน เพราะตัวตนระดับเทพสวรรค์ขั้นปลายทั้งสอง ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดายภายใต้คลื่นพลังของกระบี่เทวะที่ปลดปล่อยออกมา นี่พี่หลิน ท่านมีอาวุธที่ทรงพลังขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ ฟานหยินซ่งได้กล่าวออกมาพร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง เพราะกลิ่นอายของกระบี่เทวะเล่มนี้ มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นทำให้อวัยวะภายในของพวกเขาถึงกับสั่นไหว ก่อนจะทำให้ท้องไส้ของพวกเขาเกิดการปั่นป่วนครั้งใหญ่ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง ก็ปรากฏเสียงแปลกๆขึ้น ก่อนที่เลือดเนื้อและเศษกระดูกของผู้บ่มเพาะทั้งสอง จะก่อตัวขึ้นเป็นกายหยาบของพวกเขาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เมื่อพวกเขาจ้องมองออกไปทางหลินเทียนอีกครั้ง ขณะที่ในมือได้ถือครองกระบี่เทวะเอาไว้ มันก็ทำให้แววตาของพวกเขาทั้งคู่ ต่างก็เต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัว และอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นไหว ขณะที่ความรู้สึกหนาวเย็นนี้ได้เสียดแทงไปถึงกระดูกสันหลัง ในฐานะตัวตนระดับเทพสวรรค์ขั้นปลาย พวกเขาทั้งสองที่ได้ประสบกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวของกระบี่เทวะเล่มนี้ แม้จะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียว มันก็ทำให้ความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัวที่มีต่อกระบี่เทวะเล่มนี้ อย่างลากลึกลงไปในจิตสำนึกของพวกเขา และมันก็ทำให้พวกเขารู้อีกว่ากระบี่เทวะเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการทำลายล้าง ซึ่งไม่มีอะไรที่จะสามารถต้านทานมันได้ หนีเร็วเข้า หนึ่งในนั้นได้กัดฟันพูดออกมา ก่อนจะหันมองออกไปทางอีกฝ่าย พร้อมกับพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า โดยที่เขาไม่มีความคิดที่จะช่วงชิงกระบี่เล่มนี้อีกต่อไป พอพวกเขาสัมผัสได้ว่ากระบี่เล่มนี้ถูกควบคุมโดยหลินเทียนอย่างสมบูรณ์แล้ว มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะช่วงชิงมันในตอนนี้ และด้วยเสียงพุ่งผ่านอากาศที่ดังขึ้น ก็ทำให้ประกายแสงสองสายพุ่งหนีออกไปไกลในพริบตา พวกเจ้าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ไปจากที่นี่ หลินเทียนได้กล่าวออกไปอย่างเย้ยหยัน ก่อนที่เขาจะตวัดกระบี่เทวะออกไปอย่างสบายๆ พร้อมกับคลื่นแสงเจ็ดสีที่กวาดออกไปโดยรอบราวกับละลอกน้ำ ก่อนที่คลื่นพลังอันไม่มีสิ้นสุดนี้ จะพุ่งตรงออกไปยังทิศทางของชายวัยกลางคนทั้งสองอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวที่ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบของคนทั้งสองเอาไว้ นั่นจึงทำให้พวกเขาพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะทะลวงผ่านแรงกดดันของกระบี่เทวะเล่มนี้ออกไป แต่มันก็ไม่เป็นผลใดๆเลย ซึ่งพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ภายใต้แรงกดดันของกระบี่เทวะเล่มนี้ เจ้ามนุษย์ ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้ ในขณะที่คนทั้งสองได้ตะโกนออกมาด้วยความโกรธ พร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัว